พี่น้องครับ หลังจากผมติดตามหาสวิงครับสามเหลี่ยมนะครับ กับของขอนแก่นบ้านเฮาหรือคนทั่วไปนะครับ อาวุธไล่สำหรับคนอีสานขาชีวิตสัตว์นี่ <laughs> บ่มันน้อยนะครับบ่ว่าไปกันนะครับเป็นแนวทำมาหากินของเฮานั่นแหละแต่ว่าสิงสารสัตว์พวกสัตว์น้อยอยู่ในน้ำนี่ตายหลายครับว่าแต่ไปกันเป็นวิถีชีวิตของเฮาซึ่งพิงพึ่งพาอาศัยกันนะครับบัดนี้ผมเลยมาเปรียบเทียบว่าเป็นหยังเมืองเลยนะครับจึงมีสวิงสามเหลี่ยมแล้วก็ขอนแก่นเฮาสวิงแบบนี้ครับผมหาซื้อสัวสิได้กลับมาแล้วครับมีข้อเปรียบเทียบครับซึ่งนะครับพื้นที่มันบ่ได้ต่างกันแต่ว่าการหากินผมเปรียบเทียบครับเวลาลงเนี่ยนะครับเวลาลงน้ำปรากฏว่าสวิงอันนี้ของเฮาเนี่ยช่วงโค้งของเขาเนี่ยแคบนะครับสีแคบกว่าแล้วผิดกับไอ้ตัวนี้ครับบัดนี้อันนี้มันกว้างครับผมกว้างมากเลยนะครับเพราะเขาไปเนี่ยนะครับความกว้างของเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับต่างกันหลายอันนี้เขารัศมีแค่วงวงกลมหน่อยๆนะครับแต่อันนี้เขาได้เบิดมันบ่แปลกดอกที่มันมันได้หลายกว่ากันนะครับสอนถือดีนี่ผมสอนแป๊บเดียวครับนี่ขนาดว่างซื่อๆพี่น้อง <laughs> ว่าได้สอนกุ้งเลยคำนี้นี่กุ้งนะครับเห็นปะต่างกันนะครับไอ้นี่เบิ้งบัดนี่บ่ถือกเลยนะครับเห็นป่ะครับต่างกันเพราะว่ามันเข่าบ่ได้หลายนะครับมันเข่ามันเข่าบ่ได้มันเข่าได้น้อยอย่าไปคิดมากได้มันเข่าน้อยเข่าหลาย
กุ้ง
<laughs> นะครับผู้ไทยคิดไปกันเลยคิดมากแล้วเด้อนั่นทั้งหัวทั้งยิ้มอยู่
โอ้ยโอ้บาป
กันว่าเขาหน่อยเขาหลายเราเครียดรถ
โอ้บาป
นะครับนี่นี่ความเข่าของมึงเลยดีกว่าวิ่งวิ่งซ่อนเข่าเด้
เอาเอาเอาลองเอา ลองมาใหม่อีกดู
ว่าไม่แนวอื่นเข่า
สอนถูกดี
มึงเลยใส่ได้ครับซ่อนสวิงนี่เห็นไหมครับ
สอนถูกดี
เออถือดีเข่าไหลบานนี่มาตีอีกมุมนึงครับถ้าสมมติว่ามุมมันแคบแม่นบ่ครับอาจจะเป็นซอกหินซอกหยังจะไอ้ไอ้ไอ้นี่เขาบ่ได้ครับนี่พอมันค่าไอ้นี่นี่มันดีครับนี่เอาเหลี่ยมมันเข้าไปครับนี่พอได้เปรียบเนี่ยเนี่ยครับพอได้เปรียบมันที่เข้าไปได้นี่แหละการซ่อนมันที่ได้เปรียบกระย้อนมันหายากขันสามเหลี่ยมนี่สวิงเด้ มันหายากครับ เขาได้ดี เขาได้ทุกมุม เขาลึก ได้ปลาไหลได้กุ้งไหล อาหารได้ไหลครับ สำหรับขอสนับสนุนนะครับส่งเสริมวัฒนธรรม งานศิลปหัตถกรรมของคนเมืองเลยนะครับสุดยอดครับถือว่าดี ผมคน ทางพี่กสินำสามเหลี่ยมมาใส่เป็นประโยชน์นะครับ ฝากพี่น้องทางเมืองเลยทางใดก็ตามครับ สืบสานวัฒนธรรมอันดีงามไว้ชั่วลูกชั่วหลานนะครับคิดว่าคือสิบ่สูญหายนะครับ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย